Corn dog แสนอร่อย สุดยอด อยากรู้จังว่าพอกินกับช็อกโกแลตจะอร่อยแค่ไหนนะ อีนิดรีบลองเลย เราอยากรู้แล้วล่ะ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอเคยกิน corn dog หรือเปล่า มันอร่อยมากๆเลย แล้วเรามาลองกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแบบนี้ มันดูสวยงาม ว้าว ดูน่ากินยิ่งกว่าเดิมสักนะเนี่ย อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆ ชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้อย่างลงตัว ฉันก็อยากลองของอร่อยบ้าง มันดูน่ากินจริงๆนะ ทำไมอีนิดถึงได้ของที่ดีทุกครั้งเลย
Oh.
มาลองจุ่ม corn dog สองอันลงไปในช็อกโกแลตกันเถอะ น่ากิน อืม อร่อยจัง ฉันไม่เคยคิดเลยว่า corn dog กับช็อกโกแลตจะอร่อยขนาดนี้ ฉันขอแนะนำให้ทุกคนได้ลอง เวนเซเริ่มกินสิ ฉันต้องกินกระดูกนั้นเหรอ ฉันไม่ใช่หมานะ งั้นจะลองจุ่มในช็อกโกแลตดู อาจกินได้ก็ได้ด้วยวิธีนี้นะ ไม่อะไม่ได้ มันแข็งมากๆ กัดไม่ได้สักนิดเลย ไม่นะ เธอต้องพยายามกัดแรงๆกว่านี้สิ
No.
มันไม่ได้จริงๆ ฉันรู้ว่าใครอยากกินมัน นี่คือคาวหมาผู้ซื่อสัตย์ของฉันเอง คาวฉันมีของว่างให้แกนะ กระดูกสำหรับแกน่ะเพื่อนรักกินให้หมด